สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พร มาแบ่งปันวิธีทำหมวกจิ๋วแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่60เซนติเมตรนะคะ เป็นริบบิ้น9มิลค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ปลายริบบิ้นห่างกันอยู่ประมาณ3เซนติเมตรค่ะ กลับด้านค่ะ ด้านยาวขึ้นข้างบนนะคะ ก็จะกดให้เป็นรอยค่ะ เราจะขึ้นฐาน4นะคะ เส้นที่1ออกมานะคะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ เราจะขึ้นฐาน8ค่ะ จับตัวข้างบนค่ะ มี2เส้นนะคะ เราจะจับตัวข้างบนค่ะ เส้นข้างบนค่ะ ด้านขวาค่ะ พับเฉียงขึ้นข้างบนค่ะ ด้านบนพับเฉียงมาข้างล่าง ด้านล่าง ด้านซ้ายค่ะ พับเฉียงมาทางด้านขวา ด้านล่างพับเฉียงข้างบน ต่อเข้าตัวแรกที่เราพับ แบบนี้นะคะ เรากดให้เป็นรอยได้เลยนะคะ ทีนี้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ประกบเส้นที่3ค่ะ ได้ข้างบน4ข้างล่าง4นี้ค่ะ ทีนี้เส้นที่1วางลงค่ะ เส้นที่5ขึ้นมา เส้นที่2วางลงค่ะ เส้นที่6ขึ้นมา เส้นที่3วางลงค่ะ เส้นที่7ขึ้นมา เส้นที่4วางลงค่ะ เส้นที่8ขึ้นมา เราจะได้ข้างบน4ข้างล่างเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะเอาเส้นแรกวางลงร่องตรงนี้นะคะ วางลงร่องตรงนี้ เส้นที่2สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตัวเดิมค่ะ ทะลุตัวที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ สอดเข้าตัวเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่3แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะกลับด้านเลยนะคะ เราจับรวบแบบนี้กลับด้านเลยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะ สอดนะคะ ข้าม1 2เราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ ข้ามเส้น1แล้วก็สอด แบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ ข้าม1แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ข้าม1แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ข้าม1แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ ข้าม1เส้นเสร็จแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่5ค่ะ ข้าม1เส้นเสร็จแล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ สอดช่องนี้นะคะ เส้นที่6ค่ะ ข้ามตัวนี้ค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ เส้นที่7ค่ะข้ามตรงนี้ค่ะแล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเส้นที่8ค่ะ ข้าม1ค่ะแล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเรา เช็คริบบิ้น เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ เราจะใส่เหรียญช่วงนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าใส่ทีหลังได้ค่ะสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้นะคะ ก็จะดึงให้กระชับค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี้เราจะทำเส้นนี้นะคะเราจะวางพาด2เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ1 2 2เส้นค่ะ1 2แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะวางพาดไปเรื่อยๆค่ะ จะเหลือ2เส้นสุดท้ายนะ แบบนี้ค่ะ พอเราเหลือ2เส้นสุดท้ายค่ะเส้นที่1ค่ะเราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ เส้นที่2สอดเข้าตัวเดิมค่ะ รูตัวที่2ตรงนี้ค่ะก็จะมาลักษณะนี้ที่เราก็จะมาจัดกลีบดึงนะคะดึงกลีบ ทีนี้เราจะสอดเก็บ ริบบิ้นนะคะสอดตรงนี้ค่ะ ข้ามตรงนี้เราจะสอดเก็บขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะสอดไปเรื่อยๆค่ะ จนครบทั้ง8เส้นนะคะ เราก็มาดึง แบบนี้นะคะเราก็จัดกลีบของเราดึงไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะจัดตัวนี้ดึงตัวนี้ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจะทำตัวข้างล่างมานี้นะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ มากลับมาหาเรานะคะ แล้วก็อ้อมเส้นนี้ค่ะ อ้อม แล้วก็กลับมาหาเรา แล้วก็หันปลายขึ้นข้างบนค่ะ อ้อมหนึ่งเส้น อ้อมเส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสอดตรงนี้ค่ะ สอดทะลุออกสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยค่ะ จนครบทั้งแปดเส้น จับริบบิ้นค่ะ อ้อมมาข้างหลังค่ะ หันริบบิ้นมาทางด้านหลัง อ้อมเส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอด หันปลายขึ้นข้างบน แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ทะลุออกสาม แบบนี้นะคะ เราก็จะจัดตรงนี้ไปด้วยเลย ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันมาหาตัวเอง หันปลายขึ้นข้างบน อ้อมเส้นหนึ่ง แล้วก็สอดค่ะ สอดทะลุออกสาม แบบนี้นะคะ ก็จะค่อยๆทำนะคะ จับริบบิ้นค่ะ หันมาหาตัวเองค่ะ แล้วก็หันปลายขึ้นข้างบน อ้อมตัวนี้ อ้อมเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็สอด น้องจะทะลุออกสาม ตรงนี้นะคะ จับกลีบตรงนี้ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ มาหาตัวเอง หันปลายขึ้นข้างบน อ้อมหนึ่งค่ะ สอดทะลุตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้ ให้เป็นลักษณะนี้ จับริบบิ้นค่ะ มาหาตัวเอง หันปลายขึ้นข้างบน อ้อมหนึ่งค่ะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ทะลุออกมานี้ค่ะ จับกลีบตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ หันริบบิ้นมาหาตัวเอง หันปลายขึ้นข้างบนค่ะ แบบนี้ค่ะ อ้อมตัวนี้ค่ะ แล้วสอดค่ะ ทะลุออกสาม แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะอ้อมเส้นตรงนี้ จับริบบิ้นค่ะ มาทางด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดเข้าตัวแรกนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ก็จะทะลุออกสามมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจัดกลีบตรงนี้มาลักษณะนี้ ตัวนี้เราก็จัดกลีบด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เรายังไม่ได้จัดกลีบ เราก็จะถอยตัวนี้มานิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะจัดกลีบตรงนี้นิดนึง ลักษณะทีนี้เราก็จะกลับด้าน กลับด้านนี้เราก็จะมาดึงค่ะ ดึงกลีบให้กระชับ ใช้นิ้ว เราดึงตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วประคองตรงนี้แล้วก็ดึง นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ดึงไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยๆจัดกลีบนะคะ พอเราดึงเข้าแล้วเราก็ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดทะลุมาอย่างนี้นะ แบบนี้นะคะ จะตัดเลยก็ได้นะคะ ไม่สอดเก็บก็ได้ แต่ถ้าสอดเก็บมันจะแน่นขึ้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ สอดไปเรื่อยค่ะจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ครบแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ แล้วตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยลูกปัดค่ะ ขนาด3มิลนะคะ อันนี้พอจะตกแต่งแบบง่ายๆเลย เราก็จะใส่ปืนกาว นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ใส่สร้อยค่ะ สร้อยลง แล้วก็ใส่ข้างหลังอีกครั้งหนึ่ง มาลักษณะนี้นะคะ ก็จะอ้อมมา แล้วใส่ตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ดึงสร้อยมา แบบนี้ค่ะ รอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดออกค่ะ แบบนี้นะคะ พี่พรจะใส่เป็นรูปโบนะ โบแบบนี้นะคะ ตกแต่ง การตกแต่งนะคะ มันแล้วแต่เรานะคะ เราชื่นชอบนะเราก็ตกแต่ง เรามีอุปกรณ์ตัวไหนเราก็ตกแต่งนะคะ น้องพรจะแต่งแบบเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ หมวกจิ๋วนะคะ แบบที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่เหรียญช่วงนี้ค่ะ เราสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้นะคะ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปช่วงนี้ค่ะ ใส่ได้สบายแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับหมวกจิ๋วแบบที่สองนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ